เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet แล้วก็อยู่กับภารกิจ St. Patrick นะครับ และนี่ก็คือ A leprechaun's Fevor ที่ 4 แล้วนะครับผม EP ที่ 4 นะ แท็กภารกิจให้เรียบร้อยนะครับ เงื่อนไขภารกิจตกอีหมวกเขียวที่บ่อ 25 ตัวนะครับผม แล้วก็ Ruddy Bass หมวกแดงที่บ่อ 39 ตัว แล้วก็บัตแมนที่บ่อ 26 7 ตัวนะครับ เริ่มกันที่บ่อ 20 สันเขื่อนที่เดิม เปลี่ยนเหยื่อให้เป็นหนอนเขียวนะ จะได้จำกัดวงสักนิดนึง จะได้อาหารแต่หมวกเขียวนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าตัวอื่นจะไม่กินนะ แต่ก็คงจะได้ดีกว่านะครับ target ของปลามันเป็นหนอนเขียวเพื่อหมวกเขียว ตั๊กแตนส้มเพื่อแบดแดงนะครับ แล้วก็อะไรลูกปาล์มเพื่อหมวกเหลือง แต่มันก็กินค้าอยู่ดีแหละ ถือว่าจำกัดวงล้อมสักนิดนึง จัดไป5ตัวได้มาแล้วตัวหนึ่งด้วย ตอนจบคลิปที่แล้วมันได้พอดีนะครับ ครบแล้วนะครับ5ตัว ได้แถมมาด้วยตัวหนึ่งเอาตัวแถมก่อน แต่ตัวอะไรก็ช่างเหรียญทองอยู่ดีนะครับ Ruddy Bass เดี๋ยวต่อไปเราจะไปบ่อ30นะครับ ตก Ruddy Bass 9ตัวกัน เอาแล้วตัวสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ9ตัวเลยถือว่าตึงมืออยู่นะ ผมว้ามาตกตรงเกาะกลางนะครับ ทุกคนว้ามาตกจุดไหเนี่ยข้างๆจุดไหนะครับ9ตัวเผื่อไม่รู้จุดนะตรงนี้นะครับ ไม่โดนตัวอื่นกวนนะเท่าที่ผมตกยังไม่โดนตัวอื่นกวน แต่ถ้าไปตกตรงจุดปลาไผ่นะครับ จะโดนปลาดุกกวนนะ ผมไปลองมาแล้วด้วยเบ็ด 3O นะครับ แต่ถ้าใครมีที่อื่นก็ตามแต่สะดวกเนาะต่อไปไปบ่อ26บัตแมนหมวกเหลืองเจอกัน เย่มาแล้วตัวสุดท้ายครบแล้วนะครับ เสร็จแล้วอันที่4แล้วก็นี่คือ quest ที่5นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้คือ quest ที่4 IV คือ4นะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ quest ถัดไปได้รางวัล42เหรียญนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเจอกันคลิปหน้านะ quest นี้ เดี๋ยวขอเอาตัวแถมก่อน ตรงนี้นะครับตรงนี้ตีออกซ้ายนะตีตรงทางซ้ายๆหน่อยนะครับถ้าใครมาตีนะ ถ้าตีออกขวานี่ปลาดุกกินยับเลยนะครับถ้าตีฝั่งนี้ปลาดุกกินยับเลยตีมากองตรงนี้ก็ได้ลง warp กลางนะทุกคน เนี่ยลง warp กลาง เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมานี่ น่าจะใช่นะหรืออันนี้นี่แหละเดินมานี่ฟูบ เนี่ยเดินตามทางมาจากบ้านเดินมานี่ ปั๊บมาถึงนี่แล้วก็ตีลงฝั่งนี้นะครับ7ตัว ได้ปลาดุกประมาณ 2-3 ตัวนะครับที่แรกลองตีสุ่มๆดู โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.